ไปเลยต้องหอ
ตอนนี้ตีห้าแล้วนะครับ
ได้ได้ถ่ายด้วย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังไม่เสด็จเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะ ลงคลิปเลย
ครับเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยบางรูปบางองค์แพ็คกระเป๋าแล้วนะครับ
ใจของเราแน่วแน่
ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลัง
ใจจะว่าอย่างไรก็ เราทำดีเท่านั้นแหละไม่ต้องลังเลสงสัย
พักดื่มน้ำชากาแฟกันอยู่นะครับในช่วงนี้ประมาณตีห้ากว่าตีห้าตีห้าครึ่งแล้วนะฮะ
การไม่ลังเลสงสัย เรียกว่ามันเดินอยู่เรื่อย
สักพักหนึ่งเราก็ออก ออกเดินทางนะครับ
แต่ถ้าที่ความสงสัยแล้ว
บรรยากาศในช่วงเช้าก็
สอง
โอเคครับ
สมาทานศีลเป็นของ
สบายๆแล้วก็ อยู่กัน วัดใหญ่มากนะเดี๋ยวเช้าเช้า
เมื่อถึงพระรัตนตรัยแล้วก็มาสมาทานรับศีล
อาทิตย์ออกเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศสวยๆ ของวัด ไทยลุมพินีมา
ผิดศีลมันดีไหม
ให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับว่า
เราลองคิดดูให้ละเอียด
มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเผื่อหลายๆท่านที่อาจจะเดินทางมานะครับอาจจะมีความสนใจว่าอยากจะเดินทางมาเดี๋ยวผมจะไปเก็บบรรยากาศ
อย่าเข้าข้างคนเข้าข้าง การไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคน
รอบๆวัดแล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญอีกสถานที่หนึ่งมาให้ทุกท่านดูกันแล้วกัน
ไม่เบียดเบียนสัตว์ การไม่ขโมยของคนอื่นนั้นมันดี
ตอนนี้เราเตรียมแพ็คสัมภาระขึ้นบนรถก่อนนะครับ เพราะว่ามีทัวร์หลายทัวร์มากเลย ครับ นั่นคือรถของเรานะฮะรถทัวร์ของเรา ตอนนี้ ผมเดินอยู่ที่สวนลุมพินีครับกำลังจะ เดินเข้าไปชมสถานที่ประสูติของ สมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับ หลังจากที่รอคณะนานเกือบชั่วโมงนะฮะ ส่วนหนึ่งก็เดินทางมาก่อนแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือเส้นทางที่กำลังจะเดินทางไปนะครับผม สำหรับเส้นทางการเดินทางก็ สบายๆครับในช่วงเช้าแต่ว่า มีคณะทัวร์หลายคณะมากเลยก็ทำให้สับสนวุ่นวายนิดนึงนะครับ กับการ เตรียมตัวหาหมู่คณะนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะด้านหน้านี่เองนะครับคือสถานที่ของ ที่เราเห็นเป็นรูปปั้นที่เขาเรียกกันว่าเบบี้บูดา ก็คือปรางประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั่นเอง นะฮะ นี่คือซุ้มประตูทางเข้าครับ ที่เรียกว่าเบบี้บุดานะครับ แต่นั่นคือทางที่เราจะเดินทางลงไปจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมเดินตามหลวงพ่อไปแล้ว อ๋อเส้นทางคือ อ่าไกลเติบครับ ครับผมเดินผ่านด่านเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ นั่นคือ ด่านตรวจนะครับ ก็เดินผ่านเข้ามาเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปดูสถานที่ที่ พระพุทธองค์ประสูตินะครับ นะครับว่าท่านบอกว่าอยู่ข้างใน ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางเข้าไปดูนะครับ เข้าไปชมด้านในนะครับ เรียกว่าวิหารมายาเทวีนะครับ หลังจากที่ เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศด้านในไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับ ก็เลยได้ไปสักการะตรงที่พระพุทธองค์ทรงประสูติเสร็จเรียบร้อยก็มาที่ สระน้ำที่ใช้ สรงสนานของพระพุทธองค์ตอนที่ประสูตินะครับ ก็จะมี คณะญาติธรรมหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาสักการะนะครับ นี่คือสถานที่ของสวนลุมพินีนะครับ นะ ส่วนนี้คือวิหารมายาเทวีครับ ตรงเป็นที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับ การแสดงการสักการะของ
အဲ့တော့ဒီနေရာ ကတော့
ชาวทิเบตนะหรือชาวเนปาลบางส่วนนะครับที่
ဦးဇင်းတို့ ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ် မွေးဖွား တော်မူတဲ့ လုံမီ တာမော အင်ဂျင်တော်
ศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงๆนะครับ
ဦးဇင်း တို့လာခဲ့တာဗုဒ္ဓဂယာမြေယမဟာတန်ဝေစနီယလေးဌာနထဲမှာလည်းပါတယ်နော်အာဝိသိယလေးဌာနထဲမှာလည်းပါတယ်အဲကုသိနာယုံကြတော့ဦးဇင်းတို့တန်ဝေစနီယလေးဌာနထဲမှာပါတယ်အာဝိသိယလေးဌာနထဲမှာမပါဘူးဒီ
यता हेर।
ဘယ်တော့
के चित्रमा हात पुऱ्याए जस्तो लाग्यो अघि।
तर अँधेरो भयो कि।
นี่แหละครับมองนี่แหละ สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆมา นี่คือบรรยากาศโดยรอบของสวนลุมพินีนะครับ นะเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปเก็บภาพต่างๆมาให้หลายๆท่านได้เข้าไปดูกันแล้วล่ะนะแต่ตอนนี้ก็ แอบหลบนิดนึงนะครับ เนื่องจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์และทีมงานกำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ แต่พอเอิญว่าตัวเองช้าอยู่หมดติดธุระด้านในนะครับ ก็เลย แอบเดินหลบๆหาเก็บบรรยากาศภาพความสวยงามของสวนลุมพินีไว้ ไปให้ ทุกๆคนที่บ้านได้ดูกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคมากถึงกับหนาว แต่ก็พอดีพอดีหมอกลงจัดมากนะครับ สุขภาพตอนนี้ ผ่าน แต่ ไม่รู้ว่าอีกนานไหม <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่จำลองของ พระพุทธเจ้าในตอนที่ประสูตินะครับ เพราะว่านับดูแล้วมีอยู่เจ็ดแท่นด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับสำหรับทริปของการเดินทางมาดูสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินทางไป รวมตัวกับชาวคณะแล้วก็กลับไปยังวัดไทย ลุมพินีเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าสัมภาระยังไม่ได้เอาขึ้น อันนี้คือผ้าที่ชาวพุทธศาสนาลัทธิต่างๆนะครับ ได้นำมาบูชา สถานที่ประสูตินะครับ เยอะมากนะฮะ นี่น่าจะเป็นการจุดเทียนบูชาของ ชาวทิเบตบางส่วนนะครับ แล้วก็ ดูจากบรรยากาศแล้วก็ ผู้คนดูคลึกครื้นมากเลยนะ จากด้านนอกด้านใน นะ จากด้านในเขาก็จุดจุดเทียนเทียนหอมนะฮะ จุดเทียนหอมไว้บูชา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คือวิธีการจุดเทียนบูชาของเขา ตอนนี้เรากำลังเดินกลับ ไปยังที่พักนะครับ เนื่องจากว่า ขี้เกียจรอรถ <laughs> ก็เลยพากัน เดินเอานะก็หรือหรือภาษาบ้านเราก็มาอย่างเอานะครับ สังเกตว่าแม่ครูบาอาจารย์เดินคงจะเหนื่อยมากนะครับ เดินอากาศคงร้อนนะควันออกปากเต็มเลยครับ ครับนี่คือต้นสาระนะครับ ของทางอินเดียจริงๆ
ใช่พระรอบ่
ถ่ายแม่ถ่ายผารออย่างนี้
ครับ
งามที่สุดมัน แก่นนี่โอ้โหสุดยอดที่
โอ้ นี่คือบรรยากาศโดยรอบของ วัดไทยลุมพินี นะครับยังสร้างไม่เสร็จ นะเจดีย์ก็ยังสร้างไม่เสร็จ อ่านี่คือบรรยากาศก็บรรยากาศก็โอเคฮะบรรยากาศสวยมากห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับ หลังจากนี้เราก็ เก็บสัมภาระ เตรียมตัวขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับ ในตามกำหนดการของเรา หลังจากที่พักฉันข้าวฉันอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อนะครับวันนี้ก็อีกทั้งวันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะฮะ นั่นคือคณะรถบัสของเรา ผมขี่หมายเลขนี้ครับ หมายเลขสองนะฮะ สำหรับวันนี้ เป็น ครึ่งสัปดาห์ของการทัวร์นะครับ น่าจะไปที่กำหนดการไปที่เมืองนาลันทานะครับไปที่เมืองนาลันทาเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วก็เมืองนาลันทามาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศของ ด่านตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งทางเนปาลนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับไปที่ เมืองนาลันทานะครับแต่ต้องรอผ่านด่านก่อน ตรงนี้คือฝั่งของประเทศเนปาลนะครับ ผู้คนก็ไม่ได้แตกต่างกันกับชาวอินเดียรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่เราผ่านแดน ของเนปาลกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้ กำลังเดินทางไปที่เมืองกุชินารายนะครับ ซึ่ง ว่าจะไปดูสถานที่ที่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับหลังจากที่พักดื่มน้ำชากาแฟ ไปแล้วก็รอพาสปอร์ต นี่จุดผ่านแดนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่ง ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงก็คงจะเดินทางไปถึงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ในทริปกุสินารายณ์ครับผม ตอนนี้ เรากำลังเข้าสู่เส้นทางกันแรลลี่กันอยู่นะครับ ทรหดอดทนมาก นะครับโอ้ สุดยอดครับ ครับ
นี่เราเข้าเส้นทางไม่ดี ไปจำนวน
ตอนนี้
อ่า
เรากำลังเข้าสู่เส้นทางอันแสนจะ
กี่กิโลเดียว จะห้าหรือยาวสิบกิโล
ทรหดอดทนกันนะครับ
ของเส้นทางนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะมีจากระยะนี้นะครับไปถึงโน่น นะกว่าจะเข้าไปตีออกไปเส้นที่ก่อนที่จะเข้าที่เมืองกุสินารา มันก็จะเส้นทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าอาจารย์ก็ระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะบางทีเด็กไม่กลัวนะบางทีโบกมือยาวๆๆให้ไป ตามสองฝั่งข้างทาง เพราะว่า ที่มันมาเจอสักครั้งหนึ่งมีรถ
ซึ่งทุ่งสีเหลืองๆครับนั่นคือทุ่งดอกคัสตาร์ดดอกมัสตาร์ดนะครับ
บัสวิ่งผ่านหมู่บ้านมัน ปกติไม่ค่อยมีรถบัสวิ่งผ่านจะมีแต่รถเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยครับรถสิบล้อ
ซึ่งเขาปลูกพร้อมกันกับข้าวสาลีนะครับ
ถ้าเป็นรถบัสรถทัวร์ของ ต่างชาติวิ่งผ่านนี่มันก็ มันเห็นนะครับมันก็บอกเออ นานๆมีรถแปลกๆวิ่งมาบ้านกูสักที
อ้าว
ยิ่งถ้าช่วงไหนถ้าพระอาจารย์ไปจอดเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ
อ้าว
แขกจอดรถดูเลย เขานึกว่ามาถ่ายทำ
สถานที่ตรงด้านหน้านี้เป็นปาวาลเจดีย์นะครับ ตรงที่ถวายพระเพลิงพระสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ คณะเรานี่น่าจะ มา ไหว้พระหรือทำวัดเย็นทำไหว้พระสวดมนต์ที่นี่นะครับ นี่คือ ปาวาลเจดีย์นะครับ สถานที่ถวายพระเพลิงพระสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ ที่ปรินิพพานเขาปิดประตูแล้วนะครับ คงจะได้เข้าไปดูในวันพรุ่งนี้เช้า แล้วก็เดินทางต่อนะครับ ทางนี้ก็จะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศโดยรอบของปาวาลเจดีย์ก่อนนะครับ เป็นสถูป ยิ่งใหญ่มากครับ แต่ว่า เราต้องไปดูว่าในขณะที่เดินทางนั้นเส้นทางของเรามันทรหดอดทนมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผมว่า
ตรงนั้นมันมามองนาฬิกาแล้วกูมันมันอะไรกูได้ เพราะว่าเขาทำเสียเวลาเลย
ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังเตรียมตัวทำวัดเย็นหรือไหว้พระสวดมนต์กันอยู่นะครับ นี่ก็ เตรียมตัวกัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำวัดเย็นกันก่อนที่จะกลับเข้าสู่ที่พักที่ ใกล้ๆนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พระตรงที่ถวายพระสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับถวายพระเพลิงนะครับ
เรียกว่าเราได้เห็นว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ณที่แห่งไหนบ้าง แต่ก่อนเนี่ย สถานที่ดังกล่าวเนี่ยคุณโยมมันเป็นสถานที่ที่บอกว่าชาวอินเดียก็คือ ชื่อว่ารามพา พิยานีก็คือว่า เป็นเจ้าอาวาสที่อยู่ที่นี่นะแกสร้างวัดไว้ข้างบนสถูปเนี่ย สร้างวัดไว้ด้านบนเป็นวัดของฮินดูนะเขาสร้างไว้ข้างบนของนางอของรามพา เขาบอกว่าในช่วงที่สำนักงานเขาเข้ามาที่อินเดียก็มาขุดค้นสถานที่อย่างนี้ไม่สามารถที่จะขุดค้นได้ ก็ด้วยเหตุที่บอกว่า เจ้าของที่ด้วยเจ้าของวัดด้วย เขาไม่อนุญาตให้กระทำการขุดค้นทีเนี้ย ในช่วงที่ว่านักโบราณคดีชาวอินเดียเขาเรียกว่านายฮารินันสันตีเป็นนักโบราณคดีชาวอินเดียเนี่ย เขาได้มาเจรจาต่อรองกัน กับเจ้าว่าที่อยู่ที่เนี่ยพอต่อรองแล้วเนี่ยเขาก็เลยหาที่อีกที่หนึ่งเนี่ยให้เจ้าว่าเมสังฆานโสปฏิปานาตังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง อังปุญญังปัสสุตังอิทังสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเกจะสา